สวัสดีครับสมาชิก ชาวไร่ชาวสวนและก็ชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับผม กับบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มวันนี้เราอยู่ที่แปลงนานะครับผมมาสำรวจแปลงนากันหลายพื้นที่ก็ ฝนฟ้ากำลังตกอยู่ด้วยนะครับในเขาเรียกว่า ของ พายุเนาะเขาเรียกว่าพายุของหนูริ หนูริหนูรึนะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับตั้งแต่วันที่สิบสาม แล้วก็จะ ตกถึงวันที่สิบหกนะครับหลายพื้นที่เป็นไงบ้างนะครับผม เย็นนี้ตั้งข่าวขึ้นมาเหมือนเดิม ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ฝนหรือเปล่านะครับผมเรามาสำรวจแปลงนากันตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับที่ว่ามีพายุเข้าก็ ทำท่าปล่อยปล่อยปล่อย ทั้งวันนะครับผมแล้วก็อย่างวันนี้ตั้งแต่ตีสามตีสี่ตีห้ายันสี่โมงเช้าก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับผมแค่ คล้ายๆไม่แตกต่างอะไรกับละอองฝนเลยนะครับผม ก็หลายพื้นที่เป็นยังไงมั่งนะครับผมหลายพื้นที่น่าจะชุ่มชื้นไปด้วยฝน อย่างบางพื้นที่อาจจะประสบปัญหาอย่างแถวสวน บ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับอย่างที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยครับก็ อยากจะขึ้นเป็น หย่อมหย่อมนะครับนี่ก็จะขึ้นเป็นประปรายอย่างเงี้ยครับผม ก็ ดูแล้วก็ไม่สบายตาเลย <laughs> เป็นยังไงมั่งกันนะครับผมนะอย่างที่หลายท่านมองเห็นอยู่นะครับเนี่ยกำลังที่ผมที่กำลังจะให้ดูนะครับเนี่ยจะมีขึ้น ประปรายมาเขียวประปรายมั่งนะครับผมก็พื้นที่ที่เห็นขาวโพลนนั่นก็คือนั่นแหละคือ มันไม่ขึ้นเลยนะครับผมที่ประสบกับปัญหาคือฝนไม่ตกเลยและอากาศร้อนดินมันแห้งนะครับผมส่วนเขียวๆที่ขึ้น พวกที่เขียวๆขึ้นนี่ก็มันก็จะมาขึ้นตาม รอยรถไถนะครับมันก็ได้ดินกลบไป มันก็ได้ มีความชุ่มชื้นขึ้นมามันก็ได้ขึ้นมาอย่างที่เห็นนะครับขึ้นประปรายนะครับผมเราจะมาสำรวจดูดิน ว่า ฝนตกเมื่อคืนกับ เมื่อเช้าหน่อยพอได้เปียกไหมเราก็มาลองดูนะครับผมว่า มันจะพอได้เปียกไหม ก็ อย่างที่เห็นนะครับก็แค่ อย่าง แค่ เปียก เขาเรียกว่าแค่ เปียกดินบนเฉยๆครับผมแค่ พอฝนมัน มันไม่ได้ตกหนักมันมาแบบ โปรยๆด้วยนะครับผมแล้วก็มาแป๊บเดียวเข้าไปครับแค่ลงเม็ดแบบ แทบจะเป็นละอองฝนได้นะครับผม นี่ก็ หลายพื้นที่ก็คงน่าจะเจอปัญหาแบบเดียวกันนะครับผมหลายพื้นที่ก็ช่วงนี้ก็ฝนฟ้าจะตก ดีหน่อยนะครับผมสำหรับพื้นที่ของบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมก็ อย่างที่เห็นนี่แหละครับผมก็ เหมือนเดิม วันนี้เราก็ได้มาสำรวจกันดูว่าจากที่พอที่ฝนลง มา เมื่อเช้าช่วงเช้ามืดก็พออามาพอได้ ว่าดินพอได้เปียกขนาดไหนพอที่จะข้าวที่ยังไม่ได้ขึ้นจะพอแทงขึ้นมาได้ไหม เลยมา สำรวจกันดูนะครับผม มาแปลงฝั่งนี้ก็ก็ยังพอที่ มองไปแล้วก็มี ความ เขียว ขึ้นมามั่งนะครับพอยัง เรายังพอได้มองแล้วมันสบายตาหน่อยนะครับว่าเออยังเขียวขึ้นมายัง น่าจะพอ พอพอจะได้ข้าวกินนะปีนี้ ดูแล้วก็ ถ้าคืนว่าคืนนี้ กับพรุ่งนี้ ที่ตามกรมอุตุเขาแจ้งมาว่าวันนี้จะตกหนัก กับพรุ่งนี้ตกหนักก็ถ้าไม่ตกก็ น่าจะทิ้งช่วงยาว ต้องรอช่วงเข้าพรรษานะครับผมก็ต้องรอลุ้นนะครับว่า ถ้า วันสองวันนี้ไม่ตกก็ น่าจะทำใจได้ครับข้าว น่าจะขึ้นอย่างนี้นะครับประปราย และอย่างหนึ่งคือ หลายพื้นที่ที่ผมออกจากที่ทำงานมานะครับเข้าจากบ้านในเมืองเข้ามา ที่สวนนี้ก็บางบางบางแปลงที่เส้นทางที่วิ่งผ่านมาข้าวที่เขาหว่านก่อนผมคือเขาหว่านแบบช่วง อ่าเขาในคลองเขามีพอมีน้ำเขาก็หว่านเปียกเนาะเขาเรียกว่าหว่านเปียก ไม่ได้หว่านแห้งอย่างผมอย่างเงี้ยหว่านเปียกแต่ทีนี้คือฝนถึงช่วงข้าวมันแดง มันเหลืองไปหมดเลยครับ ก็ หลายพื้นที่ในเขตพิษณุโลกนะครับเจอปัญหาอย่างนี้นะครับแต่อย่างของผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาครับเพราะของผมมันจะเป็นเขาเรียกว่า หวานแห้งนะครับอย่างเนี่ยทุกพื้นอย่างของผมโซนโซนโซนแถวนี้แถวบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม จะหว่านแห้งกัน ปกติคือทุกปีผมก็จะทำนาจะหว่านข้าวก็ประมาณนี้ครับกลางเดือนนี้ แต่ปีนี้หว่านเร็วหน่อย พอดีก็ความพร้อมมันก็มันมันก็คำว่าพร้อมก็มันพร้อมเต็มที่เนาะช่วงจังหวะมันเข้าล็อกพอดีผมเลยหว่านตั้งแต่เดือนที่ผ่านมา เพื่อนพฤษภานะครับผมเลยก็ ผลที่เห็นนี่ครับฝนไม่ตกนะครับก็คืนข้าวมันขึ้นมาประปราย ก็ น่าจะหลายพื้นที่ น่าจะเจอประสบปัญหาเหมือนกันกับผมเนาะ ครับก็ต้องคอยติดตาม ว่าฝนฟ้า จะเป็นยังไงมั่ง วันนี้ ก็ได้สำรวจกันเนาะ หลายพื้นที่ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมมันเป็นเหมือนกันไหมมีฝนตก ชุกขนาดไหน หรือจะประสบปัญหาเดียวกันกับบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม เราต้องลุ้นกันว่า <laughs> วันนี้กับพรุ่งนี้ที่กรมอุตุเตือนมาว่าฝนตกหนัก แต่ก็มีเมฆทั้งวันนะครับผมก็ ฝนฝนปรอยๆไม่ ถึงขั้นต้องตกแบบพอได้เปียกได้อะไรครับผม อย่างช่วงนี้ก็เย็นเย็นเย็นนี้นะครับก็ ถ้าก่อนนี้ถ้าตกจริงๆก็โอเคครับเพราะความ ตั้งเขาขึ้นมาแล้วครับผม จากกลางวันแต่วันนี้ก็ช่วงเกือบจะเย็นเกือบจะสามโมงสี่โมงก็ทำท่าแบบ เขาเรียกว่าฟ้าแบบสว่างขึ้นมาเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ช่วงเย็นๆหกโมงกว่าๆนี้ก็เริ่มตั้งเขาขึ้นมาใหม่ รอยตอนเราก็ต้องลุ้นนะครับผม เราก็จะได้ถ่ายไป เรื่อยๆนะครับผมสำรวจไปเรื่อยๆกับแปลงนา บ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม ส่วนฝั่งทางทิศตะวันออกก็ ดูแล้วก็ ฟ้าแจ่ม <laughs> ไม่ค่อยจะเนี่ยครับผม ไม่เหมือนทิศตะวันตกอะที่ผมถ่ายให้ดูอันนี้เป็นทิศตะวันออกครับก็ ไอ้ที่เห็นนั่นคือมันความมืดของโทรมือถือนะครับกล้องที่ถ่ายจริงๆก็จะออกเกอมันก็จะ พอมีเมฆเมฆบัง เมฆครึมๆมามั่งนะครับผม คือถ้าในในระยะนี้เดือนนี้กับถึงออกพรรษาถ้าไม่ตกนี่เราก็ต้องหาทางการป้องกันนะครับผม มันไม่ว่าจะรูปแบบไหนเพราะช่วงนี้เหมือนเหมือนไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้หรือเหมือนปีที่แล้วเหมือนกันเขาเรียกว่า รัฐบาลเขาไม่ปล่อยน้ำเนาะ พวกอย่าง ตามคลองชลประทานตามอะไรอย่างนี้คือจบเกมเลยครับผมอย่างแรงอย่างนี้เขาต้องคอยดูว่า รัฐบาลจะช่วยปล่อยน้ำไหม คืออีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องต้องดูด้วยว่าน้ำในเขื่อน คือปีนี้ มีหรือยังนะครับผมผม ไม่แน่ใจเพราะผลพวงมาจากปีที่แล้วก็น้ำมันน้อยอะเนาะ ก็ ต้องรอลุ้นถ้า น้ำพอมีที่รัฐบาลจะได้ปล่อยมาให้เราแล้วก็ จะได้ ดึงมาช่วยเนาะเพราะไม่งั้น อย่างที่เห็นสภาพที่เห็นอยู่ก็น่าจะ จบเกมในสำหรับชาวนาของเราในหลายพื้นที่ถ้าเจออย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นสระที่ขุดแบบโบราณนะครับ น้ำเหลือหน่อยเดียว นี่ครับเหลือหน่อยเดียว เหลือมุมนี้หน่อยเดียวครับยังถ้า วันสองวันนี้ไม่ตกก็ได้เอาปลาขึ้นบ่อวงเหมือนเดิม เพราะรู้สึกว่าช่วงมันมีลูกปลาหมอเยอะนะครับลูกคอก ที่เราปล่อยไว้เมื่อช่วง ผลแรก ช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับผม ก็ ดูแล้วก็จะได้ขุด สระแบบโบราณ ได้ หลายวันแน่ครับฝนมาอย่างนี้นะครับครับยังไงก็คอยติดตามด้วยนะครับกับบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มเดี๋ยวจะคอย ถ่ายความ คืบหน้าทำ ต่างๆนะครับในบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มได้ให้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางการศึกษากันเนาะเพื่อจะได้พูดคุยกัน เพื่อจะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับกัน แลกเปลี่ยนกันในว่าการจะทำนาการเลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักเลี้ยงปลานะครับผมพออย่างของผมคือผมมีทั้งเลี้ยงไก่และก็เลี้ยงปลาและก็ปลูกผักด้วยอย่างหลายๆคลิปที่หลายท่านได้ดูกันไปแล้วนะครับผม ก็จะได้เป็นเขาเรียกว่าได้เป็นแลกความรู้และไว้ศึกษา เพื่อเราจะได้แลกเปลี่ยน ความคิดกันเนาะว่าการเลี้ยงปลาเป็นยังไงการเลี้ยง ไก่เป็นยังไงยังอะไรคือจะลดต้นทุนแบบไหนการทำนาข้าวแบบ เกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษสารเคมีอย่างของผมก็ปลูกข้าวคือปีนี้เป็นปีที่สาม ผมก็ จะไม่ใช่สารเคมีนะครับผมก็เป็นข้าวปลอดสารพิษนะครับผม ยังไงก็คอยติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยว ต้องลาไปด้วยกับภาพสวยๆเมฆครึ้มๆที่ ทำท่าเข้ามาแล้ว ยังไงก็คอยติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมหลายพื้นที่ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมมาพูดคุยแลกเปลี่ยน ประสบการณ์ นะครับผมการไม่ว่าจะทำไรทำนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลานะครับมาพูดคุยกันได้กับ บ้านสวนพอเพียงสุภาพเพาะดาสุภาพฟาร์ม นะครับผมคลิปนี้ต้องลาไปก่อนคลิปหน้าเจอเจอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยว จะ ถ่ายทำอะไรมาให้ดูมาแลกเปลี่ยนกันยังไงคอยติดตามกันด้วยกับบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ